คนนอกศาสนาไม่ได้สร้างบุญกุศลไม่ได้สร้างทานศีลภาวนา ตายไปไม่มีที่ไปโยมไปเกิดเป็นกา มาเลนี่เยอะมาก มาเลนี่เยอะมากเพราะว่า จิตวิญญาณเขา ไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะ ไม่รู้จะไปทางไหน ก็ไปเข้าสัตว์ โยมนึกถึงปีที่ อเมริกาเกิดก่อนเกิด ที่เกิดโควิดใหม่ๆอ่ะ ที่ตอนในอเมริกาที่รัฐเท็กซัส ปรากฏว่าพอเกิดโควิดคนตายเยอะ พอเกิดคนตายเยอะ พวกสภาพวิญญาณไปไหนไม่ได้ ไม่ได้เตรียมตัวตาย กลายเป็นฝูงกาเลยไปเข้าท้องกาไปอยู่ในไปสิงกาไปอยู่กับฝูงกา